ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เพราะว่ามีระดับแม่น้ำมูลนะคะได้ลดลงครั้งแรกในรอบเดือนเลยค่ะ
อืมครับ
ทางผู้ว่าราชการนะคะพร้อมทางภาคส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่นะคะมอบสิ่งของและก็ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและก็อำเภอวารินชำราบค่ะ ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราววัดทาบออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุบลราชธานีกองอำนวยการป้องกันและ ขออภัยค่ะนำโดยนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์จุรีรัตน์ก่อเจริญยศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพิ่นได้ลงพื้นที่นะคะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลแจระแม่อำเภอเมืองอุบลราชธานีโดยมีนายวรพันธ์ชำนิยันนายอำเภอเมืองอุบลราชธานีนางสาวกัลยาลักษณะงามนายกเทศมนเทศมนตรีเมืองแจระแม่รายงานสถานการณ์ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่พร้อมทั้งได้ร่วมกันนะคะมอบน้ำดื่มสะอาดจากสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบเอ็ดอุบลราชธานีโดยศูนย์อำนวยการและประสานงานซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกระทรวงทรัพยากรแห่งกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะกับ
อืม
อุบลราชธานีเพิ่นได้นำถุงยังชีพนะคะยาเวชภัณฑ์ต่างๆข้าวสารอาหารแห้ง มามอบให้ผู้อพยพในศูนย์อพยพแห่งนี้นะคะและกาศูนย์อพยพแห่งนี้นะคะกลับมาจากชุมชนบ้านทาบอหมู่สองจำนวนสิบเอ็ดครัวเรือนชุมชนบรรทับไทยหมู่เจ็ดจำนวนสิบเอ็ดครัวเรือน
ครับ
เทื่อนี้นะคะเทศบาลเมืองเจระแม่ก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจซอยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่อาคารฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเจระแม่ค่ะเพื่อเตรียมการให้ความซอยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะตั้งแต่วันที่
อืม
สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ
และก็เพิ่นยังให้ความซอยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นบ่ว่าสิเป็นการติดตั้งเต็นท์นะคะถึง
อืม
มีเต็นท์ที่มีไฟ
ที่เราเห็นอยู่นี่
ค่ะแม่นแม่นค่ะเต็นท์นี้มีไฟฟ้าพร้อมใส่พร้อมได้ค่ะพี่โอ
ครับ อ๋อ ครับ
อ่าจำนวนสองร้อยเอ้ยขออภัยค่ะจำนวนยี่สิบสองหลังค่ะแล้วก็ถังน้ำอุปโภคบริโภคจำนวนห้าถังนะคะและยังได้ดำเนินการอพยพราษฎรที่ประสบอุทกภัยไปยังที่อ่าไปพักอาศัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวต่างๆแล้วนะคะจำนวนสิบสี่จุดรวมทั้งสิ้นจำนวนสองตำบลเก้าชุมชนสามหมู่บ้านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครัวเรือนหกร้อยห้าคนค่ะพี่โอ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่หน่วยงานภาครัฐของจังหวัดอุบลราชธานีลงไปให้ความซอยเหลือเกี่ยวกับน้ำท่วมในพื้นที่นะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีและอำเภอวารินชำราบนั่นเองนะครับ
แม่นค่ะ
หลังจากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและคณะครับก็ได้เดินทางไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่สวนห้วยม่วงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีข้างๆเอ่อ ข้างๆราชภัฏอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะต้องแต่งนะครับและก็รับฟังสถานการณ์นะครับรับฟังรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมโดยนางสาวพิชยาชัยสงครามครับนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีและก็มอบสิ่งของไปพบปะเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบภัยนะครับและกับผู้อพยพมาที่ศูนย์พักพิงแห่งนี้นะฮะโดยมีผู้อพยพมาจากชุมชนวังแดงและชุมชนป่าแสนอุดมนะครับจำนวนร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ครัวเรือนโดยเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์บรรเทาทุกข์น้ำท่วมนะครับที่อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่เทศบาลนครอุบลราชธานีเนี่ยแหละครับให้การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบน้ำท่วมนะครับพร้อมทั้งนะฮะจัดตั้งหน่วยรักษาพยาบาลติดตั้งเต็นท์ที่พักอาศัยพร้อมทั้งระบบไฟฟ้าทั้งน้ำนะครับและก็อุปโภคบริโภค ตู้นะฮะสุขาเคลื่อนที่กระสอบทรายน้ำนะครับพร้อมทั้งเรือพลาสติกทองแบนเตียงนอนและก็ผู้ประสบภัยนะครับพร้อมได้รับสนับสนุนเต็นท์จากปภเขตสิบสาม
ค่ะ
โดยข้อมูลผู้ประสบภัยในพื้นที่เขตเทศบาลนครอุบลล่าสุดครับก็ได้รับผลกระทบอยู่ที่ สิบสอง ชุมชน สี่ร้อยยี่สิบ ครอบครัวและก็ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อืม บรรยากาศได้รับความเดือดร้อนกันหลากหลายคนกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นครับเพิ่นก็ได้เดินทางนะฮะไปยังประตูระบายน้ำชุมชนทากอไผ่เทศบาลเมืองวารินชำราบที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับโดยรับฟังรายงานนะฮะสถานการณ์โดยนายจิรชัยไกลกังวานครับนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบพร้อมทางนายกันตพลนะฮะสุขสงเพิ่นเป็นนายอำเภอวารินชำราบและนายเศรษฐพงศ์พิงคารวัตรครับเพิ่นเป็นผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษานะครับผมสำนักงานชลประทานที่เจ็ดโดยสถานการณ์ในพื้นที่ชุมชนทาก่อภัยครับได้รับผลกระทบจากระดับน้ำแม่น้ำมูลล้นตลิ่งนะครับไหลเข้าท่วมในพื้นที่ของเพิ่นนะครับสำหรับสำนักงานชลประทานที่เจ็ดเพิ่นก็ได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดสี่นิ้วสี่นิ้วหนึ่งเครื่องนะครับพร้อมทั้งขนาดสามนิ้วหนึ่งเครื่องมาติดตั้งและเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้กับประชาชนในพื้นที่นั่นนะครับ
ค่ะ
พร้อมทั้งเพิ่นกันยังได้นำกระสอบทรายจากเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับมาวางกั้นมวลน้ำสืบเนื่องจากสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูลได้ล้นเออเอ่อล้นตลิ่งนะครับเข้าท่วมที่อำเภอวารินชำราบในปัจจุบันนี้ส่งผลให้ในระดับน้ำนะครับสูงกว่าแนวกั้นนะครับของเอ่อชุมชนทาก่อไผ่ซึ่งในพื้นที่ชุมชนดังกล่าวนะครับเป็นจุดฟันหลอเด้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะกับบ่มีผนังกั้นน้ำนะครับทำให้น้ำไหลเข้าไปในพื้นที่ชุมชนของเพิ่นเป็นบางส่วนนะครับแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ระดับน้ำได้เริ่มทรงโตแล้วและก็มีแนวโน้มที่สิลดลงนั่นเองนะครับ
ค่ะ
อ่า ทั้งนี้นะครับผมในระดับแม่น้ำมูลนะครับที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด ครับเชิง สะพานเสรีประชาธิปไตยอยู่ข้างๆตลาดนี้เนี่ยแหละครับน้องต้องแต่งนะฮะก็มีระดับน้ำลดลงแล้วในเทื่อแรกของรอบเดือนนี้นะครับนับจากนับเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับผลกระทบน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมที่บริเวณลุ่มต่ำนะครับสำหรับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของประชาชนแปดอำเภอนะครับได้แก่อำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบอำเภอม่วงสามสิบอำเภอตะการพืชผลอำเภอเลาเสือโกกอำเภอดอนมดแดงอำเภอเขืองในและอำเภอตาลสุมจำนวนห้าสิบเจ็ดตำบลสามร้อยห้าสิบสองหมู่บ้านชุมชนนะครับพร้อมทั้ง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ครัวเรือนนะครับที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ยี่สิบ จุดนั่นเองฮะเขามีเสียงสัมภาษณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับนายสุภสิทธิ์ก่อเจริญยศเขาลองไปฟังเสียงเพิ่นครับ
สองวันที่ผ่านมาเมื่อวานกับวันนี้น้ำเริ่มลดลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขณะนี้น้ำทางเขื่อนลำปาวก็ได้ปล่อยมาตั้งแต่สองสามวันมาแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะอีกวันสักประมาณสักสามวันนะครับประมาณนี้ก็จะมาถึงจังหวัดอุบลราชธานีของเราประกอบกับว่าน้ำเรากำลังลงถ้าหากมาเสริมก็คงไม่เสริมมากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเรามีการบริหารจัดการทางจราจรน้ำโดยทางกรมชลประทานนะครับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้อย่างดียิ่งอยู่นะครับเพราะว่าผมมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งเป็นต้นน้ำนะครับก็พอเห็นเส้นทางของน้ำที่ไหลมาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็จะต้องพยายามที่จะสูบน้ำนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำอย่างอำเภอวารินแห่งนี้นะครับในเขตของเทศบาลเมืองวารินของเราตรงนี้ก็ต้องสูบน้ำออกไปยังแม่น้ำมูลนะครับให้น้ำลดระดับลงไปเพราะประกอบกับแม่น้ำมูลของเราก็ลดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าหากวันสองวันนี้ไม่มีมรสุมเข้ามานะครับสถานการณ์น้ำจังหวัดอุบลราชธานีของเราโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองของเรากับอำเภอวารินซึ่งเป็นเขตสองอำเภอที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเกี่ยวกับบ้านเรือนนะครับส่วนอีกหกอำเภอนั้นนะครับได้รับผลกระทบเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นความห่วงใยนะครับว่าเราก็คงจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ให้ฟังข่าวนะครับว่าจังไหนทางภาคราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ประสานนะครับว่าน้ำมันจะเป็นจังไหนแต่ว่าให้พี่น้องสบายใจว่าพวกเราได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนที่สุดครับโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านเกียงกันตินั่นนะครับซึ่งเป็นคนอุบลราชธานีผมก็เป็นห่วงเป็นใยผมก็ฝากผมมากครับว่าให้ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเขาเป็นปลายน้ำเพราะฉะนั้นก็ทำงานเต็มที่นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลนะครับต้องร่วมมือกันครับ